ช่วงนี้นะครับฝนค่อนข้างจะตกหนักพอสมควรนะครับ ถ้าใครขับรถขับรานะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ
Let's go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mungkorn online อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เองนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนแล้วนะครับ เราก็ต้องหาอะไรที่มาทำให้หน้าฝนนะครับ มันไม่ลำบากอย่างที่คิดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับตัวรถยนต์นะครับ นั่นก็คือ อ่าตัวสเปรย์เคลือบกระจกนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้านี้เนี่ยผมลองสั่งมาดูนะครับ เดี๋ยวมา unbox กันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากรีดไปพร้อมๆกัน สำหรับร้านนี้ที่ผมสั่งมานะครับ ก็ส่งค่อนข้างไวพอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง ข้างในนะครับก็จะมีเจ้าตัวสเปรย์นี้นะครับ เราก็ ใช้เคลือบกระจกนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนอยู่นะครับ ก็หมดหน้าฝนพอดีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวฝนหน้านะครับ ก็ค่อยเคลือบใหม่อีกทีนะครับ โอเค ซึ่งคิดว่าน่าจะใช้ได้หลายรอบอยู่นะครับเนี่ย สำหรับสเปรย์แบบนี้นะครับ อ่า ลักษณะสเปรย์ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ยังไงเราลองไปใช้งานจริงกันเลยนะครับ ว่า ถ้าเคลือบกระจกรถยนต์เราแล้วนะครับ มันจะทำให้น้ำไม่เกาะหรือว่ากันน้ำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอ่าเดี๋ยวไปชม และนี่นะครับก็จะเป็นรถที่เราทดลองใช้เจ้าตัวสเปรย์เคลือบกระจก KAKE นะครับ นั่นก็คือ Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะครับ ก็ รถผมเนี่ยไม่ได้เคลือบมานานแล้วนะครับอ่ามันก็จะเริ่ม เวลาฝนตกนะฮะน้ำมันก็จะเริ่มเกาะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเคลือบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบปีนี้นะฮะนี่ก็ครั้งแรกของปีเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นนะครับก็ต้องทำความสะอาดกระจกกันก่อนนะครับ แต่ว่าด้วยความที่รถเลอะอย่างนี้นะครับ ก็ขอทำความสะอาดทั้งคันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ก่อนเคลือบนะครับ เวลากระจกของรถคันนี้เนี่ยโดนน้ำแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ขัดแล้วใช่ไหม โอเคครับทุกคนหลังจากที่ทำความสะอาดรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำความสะอาดกระจกเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปนะครับเราก็มาลองใช้เจ้าตัว KAKE ตัวนี้นะครับที่เป็นน้ำยาเคลือบกระจกนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้เคลือบกระจกอย่างเดียวนะครับเคลือบรถเนี่ยไม่ได้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับก็เขาบอกว่าทำความสะอาดกระจกก่อนนะครับแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นก็ฉีดน้ำยาลงบนกระจกนะครับแล้วก็เอา ผ้าหรือว่าทิชชู่เช็ดให้ทั่วนะครับแล้วก็ปล่อยให้แห้งขึ้นฝ้าแล้วก็เช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเราก็มาลองกันเลยนะครับ โอเคขอครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ เช็ดถูให้ขึ้นฝ้านะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็ด้านข้างอย่าลืมนะครับทำด้านข้างไปด้วย กระจกมองหลังอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำไปด้วยนะฮะ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมลอง ทำให้มันทั่วเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาดูกันครับว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนพอใช้น้ำยาเสร็จนะครับแล้วก็ถูไปนิดนึงนะครับมันก็จะขึ้นฝ้าลักษณะนี้นะครับปล่อยให้มันขึ้นฝ้าแล้วก็แห้งลักษณะนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองเอาผ้าชื้นๆนะครับผ้าชุบน้ำมันมาเนี่ยเช็ดออกอีกทีนะครับ โอเค หลังจากที่กระจกมันขึ้นฝ้าได้ที่แล้วนะครับอันนี้ก็ลองเอาผ้าชุบน้ำนะครับอ่าเช็ดออกนะฮะ โอเค นี่นะครับแล้วก็ ผ้าแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ โอเคกระจกก็กลับมาเงาปกติแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปอีกข้างหนึ่ง นะครับ โอเค ข้างๆก็อย่าลืมเช็ดนะครับ เพราะว่าเราก็อาบสเปรย์เคลือบไปแล้วนะครับ ก็เช็ดให้ครบๆเลยนะครับ กระจกข้าง กระจกมองหลังอะไรอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เช็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ลองราดน้ำกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยกับช่วงแรกนะครับ น้ำมันจะไม่เกาะเหมือนเดิมนะครับ อ่า เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย นี่นะครับ จะรู้ได้เลยว่าน้ำมันไม่ได้เกาะเหมือนเดิมแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองเทสใหม่อีกครั้งนะครับ นี่ นี่นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย โอเค นี่นะครับ จะเห็นนะครับว่า คราบน้ำนะครับ ไม่ได้เกาะเหมือนเดิมแล้วนะครับ อ่า เอ้ย นี่นะฮะ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักพอดีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า น้ำมันไม่เกาะเหมือนเดิมนะครับ ถ้า ฝนตกหนักขนาดนี้นะครับ เราไม่ได้เคลือบกระจกเนี่ย มองทางข้างหน้าแทบไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การเดินทางนะครับ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ อ่า คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ พอน้ำไม่เกาะเนี่ยก็เสยขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะ โอเค คือช่วงนี้นะครับ ฝนค่อนข้างจะตกหนักพอสมควรนะครับ ถ้าใครขับรถขับรานะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เว้นระยะห่างรถข้างหน้านะครับ แล้วก็ อะไรที่ช่วยอำนวยความสะดวกด้านความปลอดภัยได้นะครับ เบรกเบิกก็อย่าลืมไปเช็คนะครับ ยางก็อย่าลืมเช็คนะครับว่าดอกยางหมดหรือยังนะครับ อ่าแล้วก็นี่นะครับเรื่องของกระจกกับการเคลือบกระจกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่จะช่วยให้รถของเรานะครับ การขับรถขับราของเราเนี่ยปลอดภัยขึ้น ครับ ก็สำหรับเจ้าตัวสเปรย์เคลือบกระจก KAKE นี้นะครับอ่าของแบรนด์ KAKE เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะ อยู่ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำไม่เกาะกระจกนะครับ เวลาขับรถเนี่ยก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยกับเราระดับหนึ่งนะครับ ก็เหมือนมาช่วยตัวปัดน้ำฝนอีกทีนะครับ ไม่ ให้กระจกมันมัวหรือว่าขึ้นฝ้ามากเกินไปนะครับ เวลาขับรถ ซึ่งนอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกแล้วนะครับ ส่วนตัวคิดว่าการเคลือบกระจกแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถขับขี่ปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ที่ คอมเมนต์หรือว่า description นะครับ ก็สามารถไปตามกันได้เลยนะครับ อันนึงเนี่ยไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะครับ ก็เสริมความปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ก็ต้องคอยฉีดเคลือบบ่อยๆนะครับ ขวดนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ได้นานอยู่เหมือนกันนะครับ ทำได้หลายรอบอยู่นะครับ ซึ่งต่อไปนะครับจะมีคลิปอะไรดีๆมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Let's go.